สวัสดีครับ ช่องตัวตอรักต้นไม้ คลิปนี้จะมาเสนอการหมักแกลบดิบใหม่ ให้เป็นแกลบเก่านะครับผม เอ่อ เหตุผลที่ต้องหมักก็คือว่าถ้าเรานำแกลบดิบมาใช้เลยโดยยังไม่ผ่านการหมักเนี่ย แทนที่จะเป็นประโยชน์กับพืช มันอาจจะเป็นผลเสียได้นะครับ เพราะในตัวแกลบดิบมันจะมีสารซิลิคอน ซึ่งยังไม่สลายตัวนะครับ มันจึงไปดึงก๊าซไนโตรเจนและออกซิเจนในอากาศ ไปย่อยสลายตัวมันเองนะครับ เอ่อ ดังนั้นถ้าเราเอาแกลบดิบ เอ่อ ที่ยังไม่ได้ย่อยสลายไปใช้กับพืชโดยตรง มันก็จะไปแย่งไนโตรเจนกับออกซิเจนในดินของพืช มาใช้ย่อยสลายตัวมันเองนะครับ อีกทั้งในการย่อยสลายมันก็ยังปล่อยความร้อนออกมา ทำให้รากพืชเสียหายได้นะครับ ดังนั้นเราจึงต้องนำแกลบดิบใหม่มาทำการย่อยสลายให้เป็นแกลบดิบเก่าก่อนนะครับ เพื่อเหมาะกับการใช้ของพืชนั่นเองครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันนะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดูวิธีการทำนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็จะมีแกลบดิบสามส่วนนะครับผม เอ่อ มีขี้วัวหนึ่งส่วนนะครับ แล้วก็มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ มีน้ำไว้ผสมกับจุลินทรีย์นะครับ แล้วก็มีกระสอบไว้ใส่เมื่อผสมทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ เอ่อ ไปดูวิธีการทำกันนะครับ เอ่อ วิธีการก็คือเอาขี้วัวผสมกับแกลบแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เสร็จแล้วเราเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผสมกับน้ำนะครับ มาลดนะครับผม เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ อ่า เราก็จะเอาขี้วัวที่เตรียมไว้นะครับ เทลงไปนะครับผม เสร็จแล้วเราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากับแกลบนะครับ คลุกเคล้าให้ทั่วเลยนะครับเพื่อนๆ อ่า เมื่อเราคลุกเคล้า กันจนได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำที่ผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาราดรดนะครับผม ราดให้ชุ่มเลยนะครับเพื่อนๆ วิธีการดูว่าได้หรือยังนะครับ เราก็ต้องขยำให้เข้ากันดีก่อนนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะรดราดอีกทีนะครับ เพราะว่ายังไม่ชุ่มเท่าที่ควรนะครับ แล้วเราก็มาคลุกเคล้าขยี้ขยำให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม วิธีการดูก็ลองกำมาดูนะครับเพื่อนๆ ถ้าเป็นก้อนไม่แตกแบบนี้ก็ได้แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ทีนี้เราก็จะเอามาบรรจุในกระสอบนะครับ เมื่อเราบรรจุใส่ในกระสอบเรียบร้อย เราก็จะมัดปากถุง หมักไว้ในที่ร่มประมาณหนึ่งเดือนขึ้นไปนะครับ อันนี้เราจะหมักไว้ในที่ร่มนะครับ ก็ประมาณหนึ่งเดือนขึ้นไปนะครับ แต่ประมาณ สามถึงห้า วันเราก็ต้องมากลับกระสอบไปมานะครับ แล้วก็เปิดดูว่าความชื้นยังมีอยู่ไหมนะครับ ถ้ามันเริ่มแห้งเราก็เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาราดรดลงไปนะครับ อีกหนึ่งเดือนมาดูกันอีกทีนะครับ เอาครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาลองเปิดดูแกลบกันนะครับ ที่เราหมักไว้หนึ่งเดือนว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะลองแกะดูนะครับผม แกลบดิบก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ มันก็จะพร้อมใช้งานแล้วนะครับผม แบบนี้นะครับ พร้อมใช้ได้เลยนะครับเพื่อนๆ ก็ลองเอาไปทำกันดูนะครับ ถ้าชอบหรือเห็นว่าเป็นประโยชน์ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ